ครับ อ่า ขุดไป เป็นชนิดนี้นะครับ อ่า สองตัวนี้นะ หมดครับ นี่นะฮะ เป็นหินสีเลือดตัวนี้นะครับ สีแดงนะ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แนนซี Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะกลับมา cast เกมกันต่อเลยนะครับ ในเกม Monster Hunter ทรี ดี นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน quest ระดับ สี่ ดาวนะครับ ในลำดับที่ ลำดับที่ สิบเอ็ด นะ ซึ่ง quest นี้จะเป็น quest หาหินนะครับ หินสีเลือดนะฮะ แปด ก้อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เราไปเตรียมของก่อนเลยก็คือที่ขุดแร่นะครับ อ่า ซื้อไปเลยครับผม เต็มแม็กนะ ได้สี่อัน อ่า ซื้อไปเต็มแม็กเลย อันนี้เอาไว้ไปผสมนะครับ เป็นยากันไว้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ โอเค เพื่อความชัวร์ อันนี้ต้องใช้น้ำผึ้งนะครับ ในการผสมยา การผสมยา เอาละ ก็ไปลุยกันเลยครับผม นี่นะครับ หินสีเลือดนะ จะเป็นยังไงมาดูกัน ไอเทมหินสีเลือด ซึ่ง monster ใน quest นี้จะไม่เกี่ยวกับ quest หลักของเรานะครับ เราจะไม่สู้ก็ได้นะครับในรอบนี้ อันดับแรกก็ให้เราปั๊มนี่นะครับ เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย ตามด้วยนี่ โอเค ส่วนอันนี้เอาไว้ผสมนะครับ อ่ะ ไปลุยกัน เราก็จะเริ่มสำรวจจากพื้นที่ สี่ ห้า เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ในการขุดแร่ได้นะครับ สี่ ห้า เจ็ด เราจะไปที่ ห้า ก่อน สี่ ห้า เจ็ด นี่นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ออกมา ให้เราสังเกตรอยแตกบนผนังนะครับ อันนี้หรือเปล่านะ อ่า ใช่นะครับ อ่า ขุดไป เป็นชนิดนี้นะครับ อ่า สองตัวนี้นะ หมดครับ นี่นะฮะ เป็นหินสีเลือดตัวนี้นะครับ สีแดงนะ ให้เอา ให้มาหาแปดก้อนนะครับ แปดก้อน ตรงนี้หมดพอดี โอ้โห นี่มันใยอะไรวะเนี่ย นี่นะครับ อะไรไม่รู้นะ สุดยอด น่าจะเป็น monster ประเภทหนึ่ง หรือว่า หรือว่าเป็น monster ที่เราเคยสู้ตรงนี้ ก็มีความเป็นไปได้ ลองเก็บอันนี้ดูครับ อ๋อ นี่เป็นเห็ดม่วง เอ้ย เจอไอ้ตัวเล็กดูดเลือดแล้วเว้ย อ๋อ ตัวแม่เราได้กำจัดไปแล้วนะครับใน อี พี ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณย้อนไปประมาณ สามสี่ อี พี นะครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด นี่พวกนี้อย่าไปเดินผ่านมันนะครับ หัวขโมย ไปดูที่เจ็ดต่อนะครับ แล้วก็ลองหารอยแตกดู รอยแตกนี่ไงครับ ฉันต้องการหินสีเลือด อ้าว พลาดไปสองทีแล้ว ถ้ามารอบแรกไม่ได้ก็ต้องมาหลายๆรอบนะครับ ถ้าใครโชคดีก็รอบเดียวจบ หมดฮะ เฮ้ย ระเบิด เรากำลังได้อยู่สามก้อนนะครับ ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นซากกระดูก ตอนนี้ยังไม่รู้ครับ เอาไปทำอะไร หารอยแตกครับ เหมือนเดิม ตรงนี้มี สี่อัน ห้าอัน หกอัน หมดฮะ เหลืออีก เหลืออีกพื้นที่หนึ่งครับ ตรงที่เลขห้า อันนี้ไม่ต้องสู้ครับ ไปเลย <laughs> เสียเวลาแน่นอน เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับ quest หลักเรา อ๋อ ตรงนี้เรามาแล้วนี่ ตรงนี้เรามาแล้วครับ ตรงนี้เคยยัง ตรงนี้ยังไม่เคยนะครับ น่าจะครบแล้วนะครับ หมดครับหมด ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เอาให้หมดเลย ไหนๆก็มาแล้ว อันนี้เป็นพื้นที่เลขสี่นะครับ หารอยแตก ตรงนี้เลย น่าจะแม็กซิมัมแล้วนะฮะตอนนี้ อ๋อ เขากำหนดให้ได้แค่สิบอันต่อครั้งนะครับ โอเค กลับบ้านกัน โอ้โห นี่นะฮะ สวยงาม แล้วก็นำหินแปดก้อนเนี้ยมาใส่ที่หีบแดงก็เป็นอันจบ quest นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัดจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ